วันนี้เราอยากจะชวนทุกคนมาลองของดีจากอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ ลูกหยีวานิดา ผลไม้รสเปรี้ยวอมหวานที่ถูกแปรรูปออกมาได้น่ากินมากๆ เขามีให้เลือกความอร่อยถึง สาม แบบเลยนะคะ ลูกหยีฉาบไร้เมล็ดกรอบนอกนุ่มในเคี้ยวง่ายไม่ต้องคายเมล็ดค่ะ ส่วนถุงนี้ก็จะเป็นลูกหยีกวนละเอียดเนื้อเหนียวนุ่ม หอมหวานเปรี้ยวกำลังดี แล้วก็ลูกหยีปั้น ชิ้นใหญ่พอดีคำค่ะ กัดเต็มๆได้รสชาติเข้มข้นแบบดั้งเดิมเลยนะคะ ลูกหยีวานิดาเป็นสินค้าจังหวัดปัตตานี การันตีในเรื่องของคุณภาพ ความสะอาดปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ วันนี้เราก็มาลองทำเป็นเมนูน้ำลูกหยีโซดาด้วยนะคะ ก็คือเอาลูกหยีกวนละเอียดมาแกะละลายในน้ำอุ่น ห้า ชิ้น ใส่น้ำผึ้ง สอง ช้อนชา จนได้เป็นเนื้อไซรัปแบบนี้นะคะ แล้วก็ราดลงในแก้วน้ำโซดาได้เลย แก้วนี้อร่อยสดชื่นค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานซ่าๆ ช่วยคลายร้อนได้ดี ใครที่มาเที่ยวจังหวัดปัตตานีอย่าลืมแวะมาลิ้มรสความอร่อยนะคะ ของดีที่ภูมิใจนำเสนอจากอำเภอยะรังค่ะ